คุณแจมเขามี lucky fan ไปแล้ว คุณจะไม่มีช่วง lucky fan ได้ยังไงคุณฟิล์มใน part เดียวของคุณคุณต้องมี lucky fan กับเขาเหมือนกัน
ครับ
ต้องมีแต่ว่า lucky fan ของคุณอ่ะคุณอยากได้ยังไงทางนั้นเขาโชว์ไปแล้ว แต่คุณอยากได้แบบสไตล์ไหน เลือกมาเลย
อยากเลือกทุกคนเลยอ่ะทำไงดี
เข้าใจแต่ว่าคุณอยากได้ moment ขึ้นมาทำอะไรกับคุณดีวันนี้
ช่วงนี้ค่อนข้างงานเยอะ
อ่างานเยอะ
เผื่อผู้จัดการผมอยากได้ผู้ช่วย
อยากได้อยากได้ผู้จัดการเหรอ
อยากอยากให้มาฝึกงานเป็นผู้จัดการ
แต่ว่าการฝึกงานเป็นผู้จัดการ
ครับ
ก็ต้องเข้าถึงเนื้อถึงตัวคุณต้องเช็ดเหงื่อ เปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนเสื้อผ้า
ต้องดูแลทุกอย่างใกล้ชิดเลยนะ
ก็เปลี่ยนชุด ซับเหงื่อ ซับหน้า ป้อนข้าว ป้อนน้ำ
โอ้โห
วันวันไหนเหนื่อยมากก็ต้องกอด
บางทีอะก่อนขึ้นเวทีไงทุกคนบางทีกำลังใจอ่ะกำลังใจศิลปินอะไรอย่างเงี้ยต้องมีด้วย
แบบกอดให้กำลังใจ
เอาล่ะ วันนี้ lucky fan ของฟิล์มธนภัทรจะต้องขึ้นมาเป็นผู้จัดการของเขาหนึ่งวัน
พวกคุณพร้อมกันหรือยังครับ พร้อมหรือเปล่า
ตรงนี้นะฮะมี หนึ่งพันสี่ร้อย คนขึ้นอยู่ในมือคุณเลย ว่าใครจะได้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการของคุณฟิล์มธนภัทร
ใครอยากขึ้นมาเป็นผู้จัดการผมส่งเสียงหน่อยครับ
ประหนึ่งว่าเป็นการ์ดผู้จัดการกำลังมาครับคุณฟิล์ม
ครับ
ใจเย็นนะฮะกำลังเดินทางมาแล้วครับ
ผู้จัดการผมเดินทางนานจังเลยครับ
กระโดดกระโดดขึ้นวินมาแล้วครับรถติดฮะรัชดารถติดนิดนึงฮะมาแล้วผู้จัดการครับ
ผู้จัดการกำลังเดินทางมาครับ
คุณผู้จัดการต้องวิ่งหน่อยนะคุณผู้จัดการ
ก่อนก่อนผู้จัดการมาถึงผมหิวน้ำแล้วเนี่ย
อ่ะดื่มดื่มดื่มเองก่อนเลยฮะเดี๋ยวเชิญคุณฟิล์มกลางเวทีก่อนเลยครับคุณฟิล์มอ่าศิลปินไปรับผู้จัดการนะ
It's okay.
Very good. Okay.
The first one.
Come here. Okay. Here, yes.
Yeah.
Okay. Okay. You you กลางเวที
Okay.
อ่า Manager Manager ฟิล์มธนภัทร
ถามชื่อเขาก่อนเรายังไม่ได้
อ่า what what is your what is your name?
ชื่อเขาเลย What's your name?
โอยัง โอยัง
โอยำ
โอยังโอเค
โอหยางโอหยางหยางโอหยางหยาง
โอหยาง โอหยางโอเคโอหยาง
Yeah.
โอหยาง you manager him him man yeah yeah
Yeah.
uh, acting acting โอเค อ่า first water.
Okay. Huh? No? Yeah, it's okay.
โอเค โอเค ฟิล์มบอกเขาสิว่า บอกเขาสิว่าเหงื่อเราออก บอกเขาสิว่าเหงื่อเราออก
It's so hot.
So hot so hot โอเค So hot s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 o hot.
No? The first, my face?
Face.
Okay.
โอเค อ่า change change อ่า cos costume costume
Change my change change my clothes.
cos costume เย้ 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 and and กัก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 
อะอะไรนะ and the กักกักกัก
Cardigan cardigan yes yes yes
Yeah.
yeah
This one?
เออ เออ and and the next time next time yeah
Good.
โอ้ เออ ปลดปลดสองเม็ดพูดว่าไงวะ
Okay, just two.
เออ two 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 two
Just two. Yeah, go.
โอเค
ชอบชอบก่อนจะไปต่อผมชอบ energy เขามากเลยครับ
Very good, very good.
I love your energy.
Yeah.
Yeah. Thank you.
ว้า ว
แล้วไงต่อครับตอนแรกๆเขาเขาเหมือนไม่กล้าทำนะแต่หลังๆหลังๆเขาทำดีมาก
เขาเขา คือ ผมชอบที่เขาเองอ่ะ เหมือนเคยเป็นผู้จัดการมาก่อน
จริง นอกจาก energy เมื่อกี้แล้วอ่ะเขายังทำงานได้ดีจริง
ใช่เขาเหมือนเป็นผู้จัดการมาก่อน คือเนี่ย โชคดีมาก ตอนแรกกังวลใจว่าจะพูดยังไง คือไม่ต้องสอนเลยอ่ะ
ๆคือทำคือทำเหมือนเหมือนเคยเป็นมาก่อนจริงๆแล้วไงต่อ
เออ คือเขาเก่งเลย แต่ว่าสุดท้าย water again again
More
again โอเค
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 แล้วไงต่อตั้ม
โอเค อ่า
เขาเขาไปได้ยัง
you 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 อ่า
No.
เอ you choose you Australia Sydney sit down sit down shoot show film show film
Yeah.
show film yeah อ่า
Yeah.
show โอเค you shoot yeah yeah no โอ
Yeah.
เค
But I have to change my shoe first.
กระเชนเขาเปลี่ยนเองเขาเปลี่ยนเองผมพูดว่าอะไรวะได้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 
Okay.
เนี่ย manager เป็นไง นี่ เป็นไปได้เพราะว่า manager สามารถว่าวันนี้มาทำงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยได้ตรงนี้ได้ไม่มีปัญหา คุณเอาอะไรครับ
ถุงเท้าเหรอ
อ่ะเอามาฝากไว้ที่ผมก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับผมไม่รังเกียจผมได้
No, no, just just wait.
โอเค
Yeah.
โอเค
I'm ready to start my show.
โชว์ฮักฮักฮักหน่อยกำลังใจกำลังใจ
เนาะ
No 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 โอเค
กำลังใจมาแล้วครับ
ชุดโชว์ และนี่คือโชว์สุดพิเศษจาก
ฝากด้วยนะฮะ
ฟิล์มธนภัทร และ Lucky Fan ของเขาครับ
อุ๊ยคุณพระคุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้ว
เท่งมงผมก็งงหัวใจแต่จะไม่ว่าอะไรจะขอจีบได้ไหมเป็นเธอเท่านั้นมาทำให้ใจมันปิดไม่มิดสนิทไม่ได้ก็คุณน่ารักตะโกนบอกเลยคำเดียวว่าโดน ใจผมมันเปลี่ยวหมดแล้วไงหรือคุณมีเวทมนต์ที่ทำให้ใจผมมันเต้นรัวทุกทีเวลาอยู่ใกล้คุณ ฝืนเท่าไรผมเองก็กลัวจะไม่ไหว
เจอยิ่งใช้ยิ่งใกล้ยิ่งชอบ
ขอมอบตัวเลยแล้วกัน โดนตกไปหมดแล้วจะเก็บทรงก็คงไม่ทันละอีกนานก็คงจะไม่แคล้ว คุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้วไม่ต้องมีแม่สื่อมาคอยชัก ใจผมก็รักแต่คุณ เออชะเอิงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยนี่น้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 อยชะเอิงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอย
มาแลกมะนาว มาแลกลูกเขยเอาวะเอาวะลูกเขยกองยาวตะละลา ฮ่า ฮี
โดนัทยังมีรู้ว่าอะไรจะมีใจ กินใครเรามามีเรามา ไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา ไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามา ให้เธอเธอเธอคนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม ให้เธอเธอเธอ ยิ่งรู้จักเธอยิ่ง love ยิ่งไลวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ Standby รอ วันไหนจะยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ Number one ใจยังไงมันก็รอ มันเต็มใจจะรอก็รออย่างแน่นเหนียว Only one คนเดียวหนึ่งเดียวที่ฉันรอ จะรอจะรอจะรอแค่เธอคนดีจะคนไม่ดีเลือกผิดคน ดูให้ดีต้องดูให้ดีอย่าสับสน คนดีๆใจดีตรงนี้มีหนึ่งคน
ขอบคุณครับ
เรารักกันไม่รู้แล้วเมื่อไหร่อยู่จะมีใจ
It's for you.
อ๋อ
โอเค
โอเคโอเค อ๋ออ๋อ
Thank you. And this is for you.
Thank you นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยพี่เขาหายใจก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้เป็นไงครับ
ร้อนอ่ะ
แหม
ฮะ
ไหนบอกว่าเต้นไม่เป็น
ฉันไม่เป็น
โอ้โห เป็นไงพี่ฟิล์มเต้นเก่งไหมครับ
ฮะ เต้นอะไรอ่ะ
เต้นเก่งมากเต้นเก่งมาก ไม่ต้องยอมรับจริงๆว่าพี่ฟิล์มก็ซ้อมหนักเหมือนกันเวลาก็น้อยแล้วก็โอ้โหก็ ด้วยด้วยด้วยพี่เขาก็ไม่ค่อยชอบมาเต้น <laughs> ไม่ค่อยชอบไม่ไม่ค่อยชอบเต้นด้วย
เราทำไงต่อนะ ลืมหมดแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่าพักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อนแป๊บนึงหายใจก่อนหายใจก่อน
เอาพูดไปก่อน
เออโอเค <laughs> เดี๋ยวให้พี่เขา โหดมาก
ไม่มีนะสกงสกอร์เปียนอะไรไม่มีหรอกเต้นไม่ได้
แหมรู้แล้วว่าเต้นเก่งเต้นเก่ง
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมผมมาสู้คุณไม่ได้หรอก
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเต้นด้วยกัน เก่ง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 ไหมครับ เราจะบอกเลยนะอย่างเพลงแบบอุ้ยคุณพระอะไรอย่างเงี้ยคือเต้นยากมากแจมยังเต้นแบบยังจำท่าไม่ได้เลย
อ่ะเต้นให้เต้นให้ดูหน่อยดิ
ได้ท่าเดียว
ว่าเต้นได้
ได้ท่าเดียวเต้นไม่ค่อยเป็น
เหนื่อยยังเหนื่อยอยู่เลยอ่ะ
พักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อนแป๊บนึง
รู้สึกแก่เลยอะ
เราเหนื่อยกันหรือยังครับ ยังใช่ไหม
โอ้ยไม่เหนื่อยแล้วหายเหนื่อยพูดอย่างนี้
เอ้ยหายแล้วเหรอหายแล้วเหรอเออมา เราฟิตเราฟิต
พูดอย่างนี้หายเหนื่อยเลย
ยังมีโชว์อีกเยอะครับวันนี้อีกยาว
ยังมีโชว์อีกเยอะครับ ครับครับห้าทุ่มเที่ยงคืนแม่กลับบ้าน
แต่ไม่ต้องแต่ว่าไม่ต้องเก็บแรงนะต้องบอกต้องบอกเขาไม่ไม่ต้องเก็บแรงนะใส่มาเต็มทุกเพลงเลยนะครับโอเคไหม
โอเคไหม
นี่ จะรอดูข้างบนด้วยข้างบนเงียบจัง
ข้างบนโอเคไหมครับ
อ่า